สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชมสวนค่ะ อัปเดตสวนผักหลังบ้านนะคะ 18 พฤษภาค่ะ เวลาก็เกือบๆ 4 โมงเย็นนะคะ อุณหภูมิ 21 องศาค่ะ มีแดดมีลม แต่เหมือนจะเป็นลมอุ่นนะคะ เรามาเริ่มกันที่มุมแปลงผักเคลปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ไม่มีเคลใบหยิกนะคะ มีนะแต่ไม่ได้เอามาลงนะคะ เพาะไว้เฉยๆ อ้าว แมวใครเอ่ย แมว Ja du, jag kan inte hjälpa dig. แมวใครไม่รู้ เรียกใหญ่เลย มาต่อกันที่แปลงผักเคลของเราค่ะ ปีนี้ก็จะเป็นคะน้าเคลม่วง กวางตุ้ง บานชื่นนะคะ ที่อยู่บนแปลงนี้ ก็มีผ้าคลุมตลอดค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมี แมลงมารบกวนผักนะคะ เพราะว่าพวกผักคะน้ากวางตุ้งนี่ เป็นผักที่แมลงเขาจะนิยมมากค่ะ ถ้าไม่คลุมผ้า เขาก็จะถูก เข้ามากินทันทีทันใดนะคะ ผ้าที่ใช้คลุมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลมไหลผ่านทะลุได้สะดวกสบายนะคะ ผักมันจะได้ไม่อบอยู่ในนั้นเนาะ ขนาดคลุมผ้าอย่างดียังมีแมลงหลุดเข้าไปเต็มเลย แต่มันไม่ใช่ชนิดที่กินผักกาดนะคะ มันไม่ใช่ชนิดที่ชอบกินผัก เดี๋ยวเปิดให้ชมมุมหนึ่ง เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีเคลดำ สวัสโคล แล้วก็เคลม่วง หน้าสุดนี้ก็คือเคลม่วงนะคะ แล้วก็มีคะน้าค่ะ แล้วก็มีกวางตุ้ง ในกระบะนี้มีฟักทองนะคะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ ซ้ายมือฟักทอง แล้วก็ข้างหน้านั่นก็มันฝรั่งทั้งแบบธรรมดา แล้วก็มันฝรั่งหวานนะคะ จากแม่คุณพอทริกเนาะ ผักกูดก็โตเท่านี้นะคะ กระเทียมป่าแล้วก็หอมป่าทิมย่าน สตรอเบอรี่ก็โตวันโตคืนค่ะ ผักชีหอมค่ะ เกิดจากเมล็ดที่หล่นอยู่แถวนี้นะคะ เต็มเลย เต็มเลยผักชีหอม หญ้าก็โต โตมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องถอนหญ้าแล้วว่างๆต้องถอนหญ้า ผักชีหอมปีนี้จริงๆอ่ะไม่ต้องปลูกเลยนะ ไปหว่านไว้แปลงหนึ่งแต่ที่ไม่ได้หว่านที่เมล็ดมันหล่นเนี่ยมันขึ้นมาเต็มเลย หอมป่านะคะ นั่นอะ เมล็ดมาจากทะเลค่ะ ภาคใต้สวีเดนนะคะเอามาหว่านไว้แล้วมันก็ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ส่วนแปลงนั้นที่ติดบ้านปลูกผักก็มีหลากหลายค่ะ องุ่นก็เริ่มแตกนะคะ เนี่ยที่เป็นหัวเท่าหัวเข็มหมุด สีน้ำตาลสีแดงเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกออกมาเป็นกิ่งองุ่น หลากหลายมากค่ะแปลงนี้ กระเทียมป่า ผักชีหอมที่เมล็ดร่วงหล่นนะคะ ขึ้นมาเองนะ ไม่ได้เอามาหว่านนะ ไม่ได้หว่านนะคะ มันขึ้นมาเอง แล้วก็ออริกาโน ดอกบานชื่น หอม แล้วก็ มีพาสลีย์ แล้วก็โรสมารีนที่ปลูกไว้ตอนนู้นนะคะ ดอกบานชื่นก็กำลังจะเป็นดอกนะ กลางสุดน่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นดอกค่ะ พาสลีย์จากปีที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านปลูกผักนะคะ โบตันก็สูงเท่านี้นะ แล้วก็อันนี้ก็คือแปลงผักที่หว่านไว้นะคะ ก็มีผักสลัดหลากสีค่ะ ริมสุดนู้นเป็นผักชีหอมนะคะ ตอนแรกอะไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาเองเยอะขนาดนั้นก็เลยมาหว่านไว้แปลงหนึ่ง ปรากฏว่า ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะเลย จะกินยังไงไหวแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นผักสลัดที่เพาะแล้วก็เอาออกมาปลูก ออกมาลงดินตรงนี้นะคะ เป็นการทดลองว่ามันจะทนหนาวหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าเขาก็อยู่ได้นะคะ ส่วนแปลงนี้ก็เป็น หัวไชเท้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้ ส่วนหลุมปุ๋ยหมักตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ดัดแปลง เดี๋ยวจะเอา บวบซูกินี่มาลงนะคะ ก็เต็มไปด้วยผักชีหอมอีก เพราะว่าเอามันมาทิ้งตรงนี้ มันก็มางอกตรงนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ถังใส่ขยะเปียกนะคะ เอาไว้ทำปุ๋ยนั่นเองค่ะ อุ้ยลมแรงมาทุกทีค่ะ เขียวๆตรงนู้นก็คือบอนส้มสวีเดนนะคะ ราบาระแบ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านปลูกผักค่ะ ดินก็มีการซื้อใหม่เรื่อยๆนะคะ หมดก็ซื้อใหม่ อันนี้ก็เป็นดินที่ซื้อมาใหม่ 4 ถุงใช้ไป1เหลือ3 มุมกินกาแฟค่ะ โซฟาในบ้านปลูกผัก ร้อนมากค่ะในนี้ อุณหภูมิคิดว่าเกือบ40 องศานะ องุ่นค่ะ องุ่น เป็นลูก ใหญ่กว่าหัวเข็มหมุดแล้วนะ องุ่นกอนี้ก็ได้กินก่อนทุกปีนะคะ เพราะว่าในนี้อุณหภูมิร้อนค่ะ มันสุกเร็ว ผักก็เหลือเท่านี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งย้ายออกไปปลูกข้างนอก ไปหมาดๆเมื่อวานนะ ที่บนแปลงอะนะคะ ในนี้ก็มีเพาะรุ่นใหม่ออกมา แล้วก็ มีที่กำลังเพาะอยู่ โผล่ขึ้นมายังไม่ครบก็มีนะคะ ใบเขียวๆเหมือนฟักทองก็คือบวบซูกินี่นั่นเอง แล้วก็มีกวางตุ้งค่ะ แล้วก็ประเภทหัวไชเท้า แล้วก็ ผักเคลด้วยนะคะ เพาะรุ่นใหม่ มีผักบุ้งนิดหน่อยไม่กี่ต้น มีแมงลัก โหระพา กะเพรานะคะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบแดงค่ะ แล้วก็มีพริกด้วย อันนี้ก็คือพริกนะคะ ได้มาจากปานุกค่ะ2ต้น กวางตุ้ง กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดง2ต้นค่ะ อันนี้กะเพราค่ะ เห็นไหมกะเพรา อันนู้นก็เป็นโหระพา แมงลักนะคะ มีเคล เหลืออยู่2ต้นนะคะ เมื่อวานให้แม่ขวัญไป1ต้น กะเพราค่ะ โตช้าค่ะกะเพรา โตช้าแต่โตนะ ก็โตมาเรื่อยๆ มุมนี้ก็ มีผักชีลาว แล้วก็มี ผักโขมนะคะ ที่หว่านไว้ทางขวามือเนี่ย อันนี้รดน้ำไปหมาดๆค่ะ มันเลยล้ม เวลารดน้ำอ่ะ สายน้ำมันทำให้ผักล้มค่ะ รดน้ำ ว่าเปิดเบาแล้วนะ ก็ยังล้มอยู่ดี แล้วก็รู้สึกจะมีผักสลัดด้วย อันนี้เหมือนจะเป็นสลัด ผักชี โอ้ย สารพัดเลยค่ะ สารพัดผัก อันนี้ก็จะดู เขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งรดน้ำไปค่ะ เจอน้ำเย็น เจอน้ำเย็น รดจากสายยางโดยตรงนะคะ น้ำมันเย็นผักมันเลยไม่ค่อยชอบค่ะ เลยมีอาการ เฉานิดๆ น้ำออก มะเขือเทศแม่คุณพอทิกให้มาค่ะ เยอะเลย เยอะเลย ก็เลยต้องเอามาปลูกแบบนี้นะคะ จะได้ลงได้หลายต้นนั่นเอง ชีใบเลื่อย แพรว ผักแพรว ผักแพรว โตวันโตคืนค่ะ ภูมิใจมาก เห็นไหม ใบเขาจะกว้างใหญ่ แล้วก็มีสีเข้มๆ ช่วงตรงกลาง ก็แสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ถ้าสีเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้นี่อะไรเนาะ อันนี้นี่เผลอๆไม่ใช่ผักชีนะ เนี่ยกระจุกเนี่ย เหมือนกับจะเป็น ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายไทยเหมือนกับ จะเอามาหยอดไว้ตรงเนี้ย จะดูว่ามันขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แตงค่ะ แม่คุณพ่อทิกให้มา ก็จะพยายาม ดูแลเขาให้โตนะคะ ก็ไม่รู้จะทำได้สำเร็จไหม เช็คอุณหภูมินิดนึงนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 26 องศาค่ะ เพราะว่าเราเปิดประตูนะ แล้วก็มีลมพัดมา มันก็เลยเย็นลงนิดนึงนะคะ จริงๆอ่ะเกือบ 40 อันนี้ก็องุ่นค่ะ องุ่นไซส์เท่าหัวเข็มหมุด สวยงามมาก นี่ค่ะ ที่เป็นเม็ดๆที่เห็นเนี่ยองุ่นทั้งนั้น แต่มันจะกลายเป็นองุ่นนะคะ โตค่อยๆโตเป็นลูกองุ่นให้เรากินนั่นเอง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พาชมสวน อัปเดตผักต่างๆ นั่นเอง เดี๋ยวเราจะจบคลิปด้วยการไปชมดอกต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลออกดอกแล้วกำลังบานค่ะ สวยงามมาก สีคล้ายๆสีดอกซากุระแอปเปิลอยู่ตรงมุมกองฟืนนะคะ ข้างหลังกองฟืนนี้นะ เราก็จะเดินอ้อมกองฟืนไปค่ะ ทุกอย่างเป็นสีเขียวแล้วค่ะช่วงนี้ แล้วก็รั้วพุ่มไม้ ก็ออกดอกเป็นสีขาวแล้วนะคะ เริ่มมาละ ดอกเริ่มบานมาเรื่อยๆละ นี่ก็คือต้นแอปเปิลนะคะ ดอกบานแล้วค่ะ ตอนตูมก็จะเห็นเป็นสีชมพูนะ พอบานมาก็จะเป็นสีขาวค่ะ ดอกแอปเปิลคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปอีกแล้วนะคะ คลิปสั้นๆชมสวนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ